การตรวจความสะอาดภายในรถแท็กซี่มิเตอร์เป็นหนึ่งในกระบวนการตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกเพื่อตรวจสอบความพร้อมและพัฒนาคุณภาพของตัวรถก่อนออกเอกสารรับรองการผ่านมาตรฐานเพื่อเป็นหลักฐานในการนำรถเข้าสู่กระบวนการปรับจูนมิเตอร์
ครับก็มีการตรวจสภาพรถภายนอกทั่วไปนะครับแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยก็ได้แก่เรื่องของยางรถระบบเบรกระบบการทรงตัวของรถนะครับเรื่องของไฟฉุกเฉินไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆแล้วก็ระบบ seat belt นะครับเข็มขัดนิรภัยจะต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่ใช้การได้ดีนะครับการตรวจภายในรถก็จะดูอันนี้ก็เพื่อ เพื่อยกระดับคุณภาพนะครับแท็กซี่จะต้องมีความสะอาด
รถแท็กซี่จะปรับอัตราค่าโดยสารได้ต้องผ่านกระบวนการตรวจสอบ สาม ขั้นตอนประกอบด้วยการตรวจสภาพรถ การตรวจสอบมาตรค่าโดยสารต้นแบบจากบริษัทเอกชน และการปรับจูนมิเตอร์ค่าโดยสาร
หลังจากที่แท็กซี่ตรวจมาตรฐานสภาพรถและปรับจูนมิเตอร์ค่าโดยสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้รับสติกเกอร์สีฟ้าแบบนี้ค่ะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าผ่านการตรวจสอบจากกรมขนส่งทางบกเรียบร้อยแล้ว
นอกจากสติกเกอร์สีฟ้าจะเป็นสัญลักษณ์ว่าแท็กซี่ได้ผ่านการตรวจสอบคุณภาพรถก่อนการปรับขึ้นค่าโดยสาร กรมการขนส่งยังมีมาตรการป้องกันรถแท็กซี่ที่สวมสิทธิ์ขึ้นโดยสารโดยการสุ่มตรวจตามสถานที่ต่างๆ
คือคิดว่าคงจะไม่ไม่มีเพราะว่า มิเตอร์เนี่ย เป็นมิเตอร์ที่มาตรฐานนะครับ แท็กซี่เองจะไปไปปรับจูนเองไม่ได้นะครับการปรับจูนเองจะต้อง เอาไปถอด แล้วก็ซีลตะกั่วที่กรมการขนส่งทางบกซีลไว้เนี่ยมันก็จะหลุดออก เราก็จะรู้ว่าแท็กซี่คันนี้เนี่ยเมื่อมาตรวจแล้วเนี่ย นำนำมิเตอร์ออกไปปรับเองนะครับก็จะมีความผิดครับ
อัตราค่าโดยสารใหม่ที่ปรับขึ้นคือระยะทางเริ่มต้น หนึ่ง กิโลเมตรแรกราคา สามสิบห้า บาทและปรับขึ้นตามระยะทางหากระยะทางไกลราคาจะเพิ่มขึ้นและกรณีรถติดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้หรือเคลื่อนที่ได้เกินกว่า หก กิโลเมตรต่อชั่วโมงคิดเพิ่มนาทีละ หนึ่งบาทห้าสิบ สตางค์เป็นนาทีละ สอง บาท นโยบายการปรับขึ้นค่าโดยสารหวังแก้ปัญหาการแบกรับภาระของผู้ประกอบการรวมถึงลดปัญหาการปฏิเสธผู้โดยสารและพัฒนาระบบการให้บริการให้มีคุณภาพมากขึ้นแต่ผู้โดยสารกลับเห็นต่างว่าไม่อาจช่วยแก้ไขปัญหาได้เนื่องจากปัญหาเกิดขึ้นจากตัวบุคคลไม่ใช่เรื่องของค่าโดยสาร
ธรรมดานี่เราก็ไม่รู้นะว่าไอ้ที่เขาปฏิเสธเนี่ยมันไอ้โน่นไอ้นี่สารพัดที่เขาจะเอ่ยอ้างอ่ะ ถ้าคุณไม่ไปตรงนั้นเขาหรือแบบอบรมเขาหรือแบบเอาไปเข้าคอร์สเลยอย่างเงี้ย ปฏิรูปรถแท็กซี่ใหม่ เนี่ย ขึ้นไม่ว่างไงแต่เรียกเรียกแล้วคุณปฏิเสธเราเนี่ยแหมมันสุดๆนะ
นโยบายการปรับราคาค่าโดยสารเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการยกระดับการให้บริการของระบบขนส่ง โดยจะเริ่มปรับขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ หากผู้โดยสารพบรถแท็กซี่ที่ยังคงมีพฤติกรรมปฏิเสธผู้โดยสาร ขับรถประมาท พูดจาไม่สุภาพ สามารถแจ้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะ หนึ่งห้าแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นฤดล ยูกิภูติถ่ายภาพ รัตนาพรทาน้ำ ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน